ย้อนทุกข์จนแสนยาก จำจากถิ่นดินอีสาน ได้มาหาเฮ็ดงาน จากเฮือนซานมาแต่ไกล เฮ็ดให้ต้องพลัดพราก จำจรจากพ่อแม่มา แม่นหนาวฝนสิทนฟ้า เฮ็ดงานเพื่อวันข้างหน้า เฮานั้นสิได้สบาย เมื่อบ่มีงานเฮ็ดอยู่บ้าน ทุกคนต่างก็มุ่งหน้าเข้ามาหางานเฮ็ดในเมืองหลวง ด้วยความหวังที่จะมีอนาคตอันสดใสขึ้นกว่าเก่า สามารถหางานเฮ็ด มีรายได้ดี พอเพียงที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงชีพและครอบครัวเจ้าของ รวมถึงนำเงินที่ได้ไปใช้หนี้ที่ต้องแบกรับมาโดน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความหวังของคุณที่คิดว่าจะไปตายเอาดาบหน้าที่เมืองหลวง อาจจบลงด้วยการตกเป็นเหยื่อของการถูกค้ามนุษย์ วินาทีแรกที่คุณก้าวลงมาจากรถโดยสารหรือรถไฟ จะมีเหล่าบรรดาชายแปลกหน้า และคนขับรถรับจ้างสาธารณะที่คุณบ่รู้จักมาก่อน พวกเขาจะเข้ามาพูดคุย ทำท่าตีสนิท สอบถามว่าคุณจะเดินทางไปไสต่อบ่ ขอเตือนว่าในบรรดาชายแปลกหน้าเหล่านี้ มีมิจฉาชีพที่จะหลอกล่อคุณ ทำให้คุณเสียทั้งทรัพย์สิน เงินทอง หรือแม้กระทั่งอิสรภาพในชีวิต ในฐานะผู้ถูกค้ามนุษย์บนเรือประมง หากคุณสามารถหลุดพ้นจากชายแปลกหน้าในกลุ่มแรกได้ แต่ถ้าคุณยังอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว จะมีนายหน้าค้ามนุษย์ หรือที่เรียกว่านกต่อ จะเดินเข้ามาพูดคุยกับคุณเป็นระยะระยะ ด้วยท่าทีสนิทสนม และจะเริ่มชักชวนคุณไปทำงาน ด้วยข้อเสนอที่น่าสนใจว่างานสบายรายได้ดี คุณรู้หรือบ่ว่าหากคุณหลงเชื่อนายหน้าค้ามนุษย์เหล่านี้ จะเกิดอิหยังขึ้นกับคุณ วินาทีต่อจากนี้ คุณจะได้พบกับเรื่องจริงของผู้ที่หลงเชื่อนายหน้าที่ชักชวนคุณไปทำงาน
ประมาณ 4-5 ปีก่อน ข้อยก็ตัดสินใจออกจากบ้าน เห็นหมู่มันบอกว่าได้เฮ็ดงานดี เงินก็ได้ดี ขึ้นรถออกจากบ้าน พอมาฮอดหมอชิต ยังบ่ฮู้เลยว่าสิไปไส พอเห็นร้านค้า ข้อยก็เลยไปหาซื้อหยังมากิน ก็เลยซื้อเบียร์มากระป๋องหนึ่ง ตอนที่นั่งกินอยู่นั่น ก็มีผู้สาวย่างเข้ามาเว้านำข้อย ถามข้อยว่าสิไปไส ข้อยก็บอกว่าข้อยมาหางานทำในกรุงเทพฯ ก็บ่ฮู้เลยว่าสิไปหาผู้ใด เว้าไปเว้ามาก็ถืกคอกัน เขาบอกว่ามีงานให้เฮ็ดอยู่ ได้เงินดี ค่าห้องก็บ่ได้เสีย เขาก็ชวนข้อยไปเฮ็ดงานนำ ข้อยก็ตัดสินใจขึ้นรถไปนำเขา แต่ก็บ่ฮู้คือกันว่าจักหลับไปแต่ยามใด ตื่นขึ้นมาอีกเทื่อ ข้อยก็อยู่ในบ้านหลังหนึ่ง ข้อยจำได้ว่าถูกจับขังอยู่ประมาณ 1 เดือน ข้อยมารู้ทีหลังว่าข้อยถูกจับ ถูกมาขายให้พวกเรือประมงที่เขาออกหาปลา
กลุ่มเป้าหมายของขบวนการค้ามนุษย์แรงงานประมง คือผู้ชายที่มีอายุประมาณ 14 ปี จนถึง 50 ปี ส่วนใหญ่คือผู้ที่เดินทางมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจังหวัดต่างๆ ของประเทศไทย นายหน้าค้ามนุษย์จะใช้วิธีการในการชักชวนคุณไปเฮ็ดงาน พูดคุย หว่านล้อมตีสนิท เสนอรายได้ที่ดี เพื่อให้คุณหลงเชื่อ และมีความหวังว่าจะได้รับเงินจำนวนมากจากการเฮ็ดงาน นายหน้าค้ามนุษย์มีประสบการณ์ในการหลอกเหยื่อมาเป็นจำนวนมาก เขาจึงรู้ว่าการพูดคุยด้วยภาษาท้องถิ่นเดียวกันกับคุณ จะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ เสมือนว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน นายหน้าค้ามนุษย์จะใช้วิธีในการตีสนิทคุณให้ไว้วางใจ แต่จริงแล้วพวกนายหน้าเหล่านี้จะพาคุณไปขายให้กับเรือประมง นอกจากสถานีขนส่งหมอชิต และสถานีรถไฟหัวลำโพงแล้ว นายหน้าค้ามนุษย์จะแอบแฝงอยู่บริเวณสนามหลวง วงเวียนใหญ่ และสวนสาธารณะรมณีนาถ เพื่อหลอกลวงคุณให้ไปเฮ็ดงานบนเรือประมง นอกจากนี้ นายหน้าค้ามนุษย์ยังใช้วิธีการอื่นๆ ในการหลอกล่อคุณ เช่น ชักชวนคุณกินอาหารหรือเครื่องดื่ม โดยในนั้นอาจผสมยานอนหลับเพื่อให้คุณเบิดสติ นายหน้าที่สถานีขนส่งจะพาคุณมาขายให้กับนายหน้ารายใหญ่ โดยจะกักขังคุณอยู่ภายในบ้านเพื่อรอขายให้กับเรือประมงอีกต่อหนึ่ง ภายในบ้านนายหน้า คุณจะถูกขังในห้องที่มีพื้นที่จำกัด บ่อนุญาตให้คุณออกจากบ้านไปไส คุณจะถูกบังคับขู่เข็ญและโดนซ้อม เมื่อคุณบ่ทำตาม หรือคิดที่จะหลบหนี เมื่อคุณถูกพาเข้ามาในบ้านของนายหน้าแล้ว โอกาสที่จะออกไปเป็นไปได้ยาก เพราะจะมีคนคุมอยู่ตลอดเวลาพร้อมอาวุธครบมือ แล้วคุณก็จะถูกส่งไปทำงานบนเรือประมงทันที หลังจากมีคำสั่งซื้อตัวคุณจากเรือประมงแล้ว คุณจะถูกส่งไปขายให้กับเรือประมงในจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรปราการ นครศรีธรรมราช สงขลา และปัตตานี ในราคาตั้งแต่ 7,000 บาทจนถึง 30,000 บาท เมื่อคุณถูกขายไปทำงานบนเรือประมงแล้ว ชีวิตที่อยู่บนเรือนั้นจะถูกกดขี่ข่มเหง และถูกบังคับให้ทำงานอย่างหนัก ความเป็นอยู่แสนจะลำบาก เวลาพักผ่อนก็บ่เพียงพอ คุณต้องเฮ็ดตามที่ผู้ควบคุมสั่ง หากคุณบ่เฮ็ดตาม หรือเฮ็ดบ่ได้ คุณก็จะถูกซ้อม ทำร้ายร่างกาย หรือแม้แต่บางที คุณอาจจะถูกฟันตายอยู่บนเรือ แล้วโยนศพถิ่มทะเลก็เป็นได้ ส่วนใหญ่เรือประมงจะพาคุณไปจับปลาในประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ติมอร์ หรือเวียดนาม คุณจะบ่ได้กลับมาประเทศไทยอีกเลย เป็นเวลา 1 ถึง 5 ปี หากคุณทนบ่ไหว คิดที่จะหนี ก็มีอยู่ทางเดียวก็คือ ต้องกระโดดลอยคออยู่กลางทะเล แล้วคุณสิฮู้ได้จั่งใดว่าคุณจะรอดตายกลับมาจริงๆ
นี่คือสิเป็นอุทาหรณ์เตือนใจผู้ใดหลายคนที่กำลังเดินทางมุ่งหน้าสิเข้ามาหางานเฮ็ดในกรุงเทพ และสิ่งต่างๆ เหล่านี้คุณสามารถหลีกเลี่ยงและหาวิธีป้องกันได้ ถ้าคุณต้องการจะหาเฮ็ดงาน อันดับแรกควรติดต่อสำนักงานจัดหางานในจังหวัดภูมิลำเนาของเจ้าของก่อน แต่ถ้าอยากเข้ามาหางานเฮ็ดในกรุงเทพ ควรไปติดต่อที่หน่วยงานบริการของกรมการจัดหางาน บริเวณพื้นที่สถานีขนส่งหมอชิต และสถานีรถไฟหัวลำโพง และที่สำคัญอย่าหลงเชื่อบุคคลแปลกหน้าที่เข้ามาตีสนิทและชักชวนคุณไปเฮ็ดงาน เพราะในโลกนี้งานสบายรายได้ดีบ่มีอยู่จริง
หากสงสัย พบเห็น หรือต้องการความช่วยเหลือ โปรดแจ้งได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการค้ามนุษย์ มูลนิธิกระจกเงา โทร 02 941 4194 หรือกรมการจัดหางาน โทร 1694 ด้วยความปรารถนาดีจากกรมการกงสุล กระทรวงการต่างประเทศ